ดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหเงินสด
อย่ารอข่อยเด้
มาทำอะไรมาทำอะไร
ขอบคุณหลายครับ
ฮะ
มาทำอะไรครับ
เขียดแม่นาวเอาเขียดมักนาวโคมมาให้ลุง
โจ้เป็นไงบ้าง ที่พูดกันจาบ้านเขียด
โอ้บาไปเพิ่น
เอาเขียนบางนามาฝากลุงกับป้านะ
บักนาวโคมเสร็จแล้ว
โอ้
ครับผม
เฮ้ยเสร็จแล้วห้าพันนะเอาไปให้คนอื่นนะท่านนะ
โอ้เสียมาไฟเพิ่น เพิ่นจะเอาบ่ล่ะ
โอเคนะ
ไม่พอเอาค่อยเอาก็ได้ค่อย
บ่เอาอะเด้
เสร็จแล้วเงินห้าพัน
แกงเป็นอยู่
โอ้มีคนจะเอาอยู่
ที่ เยอะบอก
ค่อยแกงเป็น
ช่วยเหลือน้องโจ้
ใส่หน่อไม้ส้มเนาะ
ได้
โอ้ย
เดี๋ยวลุงเอาไปช่วยอย่างอื่นนะโจ้
ใส่หน่อไม้ส้มใส่หมักบวบนะไอ้เนาะ
เจ้าไปเอาอยู่ไสนี่นะ
โอ้ยเขาเอามาจากดงจากห้องห้วยพุ่นละ
โอ
มัดมัดมั้นสิออกแล้วนี่
ไปไปเอาไปเพิ่นเอาไปเพิ่นเอาไปเพิ่น
ไปเร็วๆไปค่อยสิ
โอ้
เดี๋ยวให้เพิ่นว่า
แกง
ดูพูดไม่ออก
ก่อนให้เพิ่นว่าก่อนก็เฮาก็
เพิ่นบ่มีหยังเพิ่นบ่มีหยัง
บอกให้เพิ่นสัมภาษณ์ก่อนให้เพิ่นว่าก่อน
ได้ได้ทำนี่บ่
โอ้
เพิ่นคุยเล่น
คุณน้อง
อะไรอะไรอะไร โอ้ยแม่คุบจุดมือหนึ่งนึงแน่นี่
โอ้ ผมอยากหา
คุบเขียดคุบเขียดมือเร็วเดี๋ยววะ มือเร็วเดี๋ยวคุบเขียด
ฝีมือการทุบเร็วมาก โอ้ก็เร็วดิครับเพราะมันไวเด้อเกมมันเหงานี่
โอ้มืออาชีพมืออาชีพ
ไปไปไปสิแกงนี่
เห็นกันดานบ่มี
ออกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บ้านบายสีบ่มีสมบัติเธอดีบ่มีการศึกษา
เกมมันเหงานี่มันจะเร็วเลยครับคุบท่านกับท่านคือผู้ท่านกันแล้วเท่านั้นเลย
ขอเมื่อกี้หน่อยเพลงเมื่อกี้เพลงอะไร
โอ้
เพราะมันก็
นะลุงกินนี่ลุงจิมมี่
เขียดมักนาวโคมเนาะ
ดอกนึงก็สามเมตรเอาให้แม่ผู้ใหญ่นะครับ
โอเคโอ้
เอาไปเลย
ถูกใจ
ไป
เจ้าน่ะไป
ไปไป
คนอื่นจะเอาไปไม่ได้นอกจากเจ้า
ครับลูกวันนี้เอาเขียนมักผ่านะจะกินไหม
โอ้เขียดเขียดมะนาวบ่
เออไปพูดแล้วไปย่างเข้าไป
เขียดมะนาวอ๋ออ๋ออ๋อถือถือถ่ายถือถือถ่ายเยอะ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 
ย่างเข้าไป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 เร็ว
เยอะเยอะเยอะ
โอ้ยไม่อยากถอดเกิบนะครับคุณลุงมาเอา
ถือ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 หนาอยู่
ๆตื่นตื่นหาอยู่
อย่าอย่าอย่าอาชีอย่าอาชี รับรับหน่อยรับหน่อย
อย่าชี้
สวัสดีค่ะ
ไปเมียนเมาเนี่ยภาษาบ้านเฮาเมียนเมาเมียนเมา
แน่เขียนมานานนะมาฝาก
ถือศีลห้าอยู่ครับ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
แม่ไข่ด้วยเด้อนะ แม่ไข่ด้วย
ปานานี่ไม่ให้ข้าจัดแต่แกงมาวัดแล้วก็ไม่เป็นไร
แกงใส่
ลองโอ้ยบกลงแล้ว
สุรานี่ไม่ให้ดื่มเหล้าถ้าไม่ได้ซื้อเขาดื่มแม่งมันลงไป
โอ้โห
แม่บอวีออส
ภาพไปวนไปดีครับ
อืม
เพลงไหน
ต้นฮักอ่ะต้นฮักถือศีลห้าอยู่บ่
ไปเอามาฮะ
ฮะ
เอาเขียนมา
เอาเขียนมาฝาก
ข้อไหนบ้างที่ปฏิบัติได้
เพิ่งมาบ่พี่ดอน
ครับผม
เลยไป
มา
ฮะ
พอดีเขียนแล้วก็
ปานาปฏิบัติได้ไหม
มาครับมากับพอดีกินข้าวกับเดี๋ยวมา
อันเจ้าภาพของหลวงมาอย่าง
มุสาวาทาได้ไหม
อ๋อของหลวงของหลวงชวน
ของหลวงของหลวง
ยังไม่ได้สักข้อเลย
ผมนะครับ
ได้ข้อห้าสุราเมรยะ
ของหลวงชวนผมมานะครับ
อ๋อของหลวงชวนมา
กาเม หน้าตาดีขนาดนี้ไม่น่ารอด
ก็ไปหาเพิ่นหรอบ่ ก็ไปหาเพิ่นแน่ไป
เดี๋ยวหา
เพิ่นบ่อยากถอด
หน้าตาดี
อย่างโอ้
เกิบ
ขนาดนี้ไม่
ยถอดเกิน
เบิ่งแล้ว
น่ารอด
ว่าจะถอดไปไหนเพราะน้ำก็ยังไม่ได้อาบเลยนี่
โอ้
บ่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 
อ้าวไหนถามก่อนใครจะใครจะให้สัมภาษณ์สื่อแทนลุงบ้าง
จังไดสิสิจังไดก็สิเข้าไปหาคือกันล่ะยังสิมาเล่นอยู่
ยกมือ ใครจะ
โอ้โห
ใครจะให้สัมภาษณ์สื่อแทนลุงบ้าง
โอ้โห ต้องฟังของหลวงเลย
อ่ะใครอยากเป็นลุงพลบ้างอายกสูงสูง
ไปไปไปก่อนให้เบิ่งดูไป
ยกสองมือ
อาบน้ำไปเลยบ่กล้าลงไปก่อน
เอาถ่ายถ่ายถ่ายเลย
คือบ่ใส่ที่ที่สกินมากบอก
เพราะว่า
โอ้บ่ท่านใดบ่ไปขอไปหาป้าเด้อเขาว่าบ่ท่านใด
อันนี้อยากได้รูปจำได้ดิ ใครรอก็กันนะครับ
ฮะ ไผรอกูกันมันอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในมันอยู่ข้างใน
โอเคป่ะครับ
กอดแล้วสิกอดยังกระดอ
ไม่ได้ครับ
เขาสิว่าเป็นเพศทางเลือก <laughs> แม่ผู้ใหญ่มาเป็นพยานอยู่
ครับโอเคนะครับเนาะขอบคุณครับ
เจ้าคือ จอยแท้
ปล่อยงานอยู่สวนนะครับผม
โอ้
คือลุงและลุงอ้วนนะครับ
คู่มือนี่คือบ่ค่อยได้แบกมันมิแต่เอาผาแยงไปว่างไว้ก็ฟันใส่ผาแยงแม่นบ่
สมปีเฮ็ดหน้า
โอ้สักกระเบือยันเรือลบก็ยังได้เฮ็ดคือเก่าเนาะเจ้าเนาะ
พี่ดอนพี่ดอน
เจ้าก็ใส่ตำแหน่งเพิ่นนี่เป็นประโยชน์นี่ติ
บ่ได้ครับ
ประกาศใส่ไม้น่ะ ประกาศมื้อนี้ประกาศว่าซั่นว่า
ผมมีจานของหลวงอยู่ครับผม
มื้อนี้ขอแห้งเด้อไทยบ้านเฮาไปกุนมั่นซอยข่อยแน่กับแม่ผู้ใหญ่ก็ประกาศตัวเนาะ อ่าไปซอยเด้อบ่ได้จ้างเด้อว่าซั่นตัว
โอ้ลูกชายเป็นลูกชายเป็นมาร์ค
โอ้ย
<laughs> ป่ามาไทยป่า
กลางเพื่อนผู้ใด
มายืนอยู่หม่องเก่าหม่องเดียวกันใช่ไหม
<laughs>
แต่งตัวให้มันสุภาพให้ออกชื่อนะก็ได้
โอ้ยยังไม่ได้อ่านกำลังหน้าเลยค่ะ ไม่เป็นไรสวยอยู่แล้ว
ใส่ในบอก
เอาอะไรมา เอาอย่างละมุดกับ
เออเปิดเปิดปั๊บลงลงมาในชุดเจ้าเนี่ย
ไหนน้อง
คุณ
รถแอ
บิดเพียงน้ำมาท่านขออนุญาตลงผิดปี
ในยังกินไหม
โอ้ย ของอีบุอีบุมาของมันใหญ่กระดอก อียังก็อยากเป็นที่หนึ่ง นะ สั่งอียังก็อยากเป็นที่หนึ่ง
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว หาย <laughs> หายไปแล้ว อ่ะโอ้บรรณพันธ์
อ่านคอมเมนต์บ่ได้
ข่อยท่านเลยผมผมยังไม่ได้ดูเมื่อเช้าเลยเอ้าเพิ่งจะหันมาเพิ่ง
ไม่มาลงเหรอ
เพิ่งจะเห็นเนี่ย เออ
วันนี้สิบออเดอร์ว่าซั่น
อ๋อ
ซอยลุงซอยป้า
เอาลงแล้วนะครับ เอฟ ซี
เอาลงแล้วนะครับ
บ่มีบ่
ไล่บ่ฮะ
บอก
โอตี
ปักหมุดปักหมุดบ่เว้าขายบ่ได้นะ มีว่าของตั้งอยู่ซื่อๆแล้วมีคนงานไปขอซื้อ
จักแล้ว
อ๋อครับเอาลงแล้ว
บ่มีนะ ขายกาแฟกับประกาศขายกาแฟขายกาแฟแต่กาแฟครับกาแฟก่อน
นี่ครับบรรยากาศหน้าบ้านลุงนะครับผมเนาะ
ขายครีมที่พี่สกินกับที่พี่สกิน โทรมาเลยครับ
วันนี้ก็
สองเจ็ดเก้าสี่
เราดูนะครับผมว่าสื่อเขาจะมาหรือเปล่าถ้าไม่มาเราก็ ฮะ
ออกไปสวนก่อน
สิไปสวน
สวนนี่นี่นี่เอามะขาม สวนอยู่หน้าทิศของหน้าเตนี่
อ๋อ
เคยเห็นบ่สวนผมน่ะ
ไม่เคยเห็นครับผม
เอาเทียงห่างๆ
เสียงห้างๆอ่ะดิ โอ้ย
จักโมงแล้วครับกับเมื่อวานนี้
ครับผม ก็คลิปนี้ก็ ไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ